กับเรื่องราวดีๆ แบบนี้ เสียงกรี๊ดก็จะมา มังกรกำลังจะ landing แล้วนะฮะ How to Train Your Dragon นี่คือ Thailand Gala Premiere ต้อนรับผู้ให้เสียงภาษาไทยของ Hiccup และ Astrid ครับ นี่คือสยามโมและภูวิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปรบมือและกรี๊ดมาอีกสักครั้งได้ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Hiccup
สวัสดีครับ
and Astrid ครับสวัสดีนะครับภูวินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสยาโมนะครับ สวยหล่อซะไม่กล้ายืนข้างๆเลยดูสิ
โอ้
ทักทายกันก่อน ฝากทักทายแฟนคลับแต่วันนี้มากันเยอะมากเลยครับ
โหสวัสดีครับทุกคนก็ คนเยอะมากๆเลย
คนเยอะจริง
เขินเลยนะครับ ก็เอ่อผมภูวินนะครับผมเอ่อรับบทเป็นผู้ให้เสียงภาษาไทยกับ Hiccup นะครับ
ๆ ว้าว
ค่ะ How to Train Your Dragon ค่ะ
วู้ฮู้โดนตกกันมานะฮะ ไม่รู้จะตกอะไรตกแล้วตกเล่านะ โดนตกทั้งมังกร โดนตกทั้งคนพากย์งงไปหมดเลยนะฮะอ่ะอ่ะอ่ะเรียกสติมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งดีกว่าครับ ถามมาสองคนนะฮะ อยากรู้ความรู้สึกของการได้เจอครั้งนี้ว่า เฮ้ย จากแอนิเมชันที่เราประทับใจนะฮะ ตอนนี้กำลังจะกลายเป็น live action มีคนจริง ๆ แสดงให้เราดูแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง ขอถามสยาโมก่อน
ค่ะก็จริงๆ เชื่อว่าที่อยู่ในที่นี้เนี่ยรู้จักเจ้าเขี้ยวกุดอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแฟนของ How to Train Your Dragon ที่เป็นแอนิเมชันอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็เวลาผ่านไป สิบห้า ปีเนี่ยหนูคิดว่าก็มันเป็นหนังฟอร์มยักษ์แล้วหนูก็คิดว่าเป็นภาพยนตร์แห่งปีที่ทั่วโลกจับตามอง และยิ่งจินตนาการเหล่านั้นของเราอะค่ะ มันถูกนำมาเป็นเวอร์ชั่นของ Live Action หนูก็คิดว่าน่าจะเป็นการตอบจินตนาการของทุกคนในวัยเด็กให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
จริงครับหัวใจพองโตเนาะรู้สึกว่าจะได้เจอกั่บเพื่อนเก่าอีกครั้ง
ใช
เหมือนไม่ได้เจอกันนานอะเนาะ
ครับก็เอ่อเชื่อว่าเป็นซีรีส์หนังเป็น trilogy ที่เอ่อมีแฟนคลับเยอะมาก ๆ อยู่แล้วนะครับผมอะขอเสียงแฟนคลับของ How to Train Your Dragon ได้ไหมครับ ก็ เป็นหนังที่มีแฟนๆ เยอะมากๆ เลยนะครับผมก็ดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่ออ่ะถ้าพูดตามตรงเราก็แอบได้ sneak peek กันแล้วตอนที่
อ่า
พากย์เสียงกันเนาะก็รู้สึกว่าวิพอมันออกมาเป็น live action เนี่ยมันสนุกมากๆ อีกแบบหนึ่งแล้วเอ่อมันยังได้ความอรรถรสและความ original อยู่ในนั้น ดังนั้น
อืม
เชื่อว่าทุกคนน่าจะไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งฟอร์มยักษ์อีกเรื่องหนึ่งสำหรับปีนี้ที่น่าติดตามมากๆ แล้วก็ต้องมาดูกันในโรงภาพยนตร์เลยครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะฮะทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับรอกันได้เลยตอนนี้จองตั๋วล่วงหน้าได้แล้วนะจองตั๋วล่วงหน้ากันก่อนได้เลยนะฮะอยู่ที่ เอส เอฟ ตอนสาวไวกิ้งซะก่อน
อ่ามาขนาดนี้
มองจากดาวอังคารก็รู้เลยมาจากสาวไวกิ้งแน่นอน
ไม่ใช่ everyday look เหรอคะ
<laughs> คุณเอฟเอรู้อย่างนี้เลยเหรอซินาโม
everyday look มาเดิน Central World ค่ะ
ผมยอมใจคุณมากเลยนะฮะ
ค่ะ
เหมือนหรือว่าต่างกับแอสตริดยังไงบ้าง
ค่ะ คือตัว Astrid เองถ้าเกิดว่าใครได้ชมในแอนิเมชันนะคะ น่าจะทราบดีว่าเขามีความเป็นผู้นำ มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีความมุ่งมั่นมากๆนะคะ ใน position ที่เขาเป็นเขาเรียกว่ามีความฝันว่าอยากเป็นสุดยอดนักล่ามังกร
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเหมือนกัน ถ้าถามว่าเหมือนกันกับเราไหมนะคะ หนูว่าสิ่งแรกที่เหมือนที่คนบอกว่าเหมือนคือทรงผม <laughs> ในในเวอร์ชัน live action เพราะว่าทรงผมอ่าของแอนิเมชันกับ
<laughs>
live action จะต่างกันนิดนึงในเวอร์ชันที่เป็น
ครับ
live action ก็จะผม อันนี้คือคนชาวเน็ตบอกมาว่าคล้ายๆค่ะ แต่ว่าในเรื่องของ
คาแรคเตอร์
character ใช่ character ก็จะมีความคล้ายกันในเรื่องของความมุ่งมั่น ตั้งใจ ความทะเยอทะยาน
หาส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่ intersect กับเราได้เนี่ยมันจะยิ่งสนุกเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังเลยนะฮะอ่ะถามผู้มีบ้างดีกว่าครับ
ครับผม
ฮิคอัพเหมือนต่างกับเรายังไงบ้างครับ
เอ่ออย่างใน Live Action เนี่ยที่เขาก็ถูกเอ่อเล่นโดยคุณเมสันเทมส์นะครับผมก็รู้สึกว่าหุ้ยตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีความอ่อนโยนในตัวเยอะมากเลย คือเป็นตัวละครที่
อืม
คิดนอกกรอบเอ่อมีแต่ความรักให้กับคนรอบข้าง แล้วก็เอ่อมีความเป็นผู้นำที่สูง แต่ไม่ได้เป็นผู้นำในเชิงของคำว่าผู้นำทั่วไปที่จะต้องดุแข็งกล้าหรือว่า เอ่อเป็นผู้นำไวกิ้งแต่เป็นผู้นำที่คอยฟังคนอื่น แล้วคอยอยู่กับคนอื่นครับผมก็จะมีความความคล้ายบ้างในเรื่องแบบเอ่อลักษณะนิสัย แต่ผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าฮิคคับก็จะเป็นคนที่แบบอ่อนโยนนุ่มมากๆ แล้วก็เอ่อคอยรับฟังคนอื่น คอยเข้าใจคนอื่นมากๆ ก็เป็นหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามมาปรับตัว character เพื่อให้ออกมาเป็นฮิคคับที่ทุกคนได้เห็นครับผม
โอ้ยดีอ่ะคือฮิคอัพนะฮะเขาเล่นเป็นคุณไงใช่ไหมแกเป็นฮิคอัพเลยนะครับทีนี้ต้องถามต่อแน่นอนการพากย์เสียงเนี่ยคือผมเองมีประสบการณ์เหมือนกันและผมก็รู้ว่า มันยากมาก ยากจริง ๆ การที่เราจะถ่ายทอดอารมณ์แล้วงับคำให้ตรงกับตัว character อะหลายๆคนก็จะมีประสบการณ์ร่วมรู้สึกเหมือนกันนะฮะ ทั้งสองคนเตรียมตัวยังไง ในมุมมองของการที่เราต้องเอาละฉันต้องใช้เสียงแล้วก็ฉันเป็นนักแสดงด้วยพยาโมครับ
ค่ะของโมก็คือต้องยอมรับเลยว่าเรื่องแรกเลยค่ะของภูวินอาจจะมีเคยพากย์เกมใช่ไหมคะแต่ว่าของโมเนี่ยในสายงานพากย์เนี่ยคือเป็นเรื่องแรกเลย
ว้าว
อ่าจริงๆแล้วสยามโมคืออยู่ในอินฟมีความความยากในเรื่องของเชิงเทคนิคว่าหูข้างหนึ่งจะต้องเป็นแบบ original เออแล้วก็แบบจะต้องดูบทไปด้วยแล้วเราก็จะต้องพากย์เสียงภาษาไทยไปด้วยซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่ใช้แยกประสาทเยอะมากพอสมควรค่ะอันนี้คือความยาก
อืม โอ้เนาะมันก็ท้าทายแต่พอทำไปสักพักหนึ่งพอเราปรับตัวได้
ใช่ค่ะก็คือพอเราเริ่มพากย์ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเรื่องของวิญญาณของแอสตริดเนี่ยมันเริ่มองค์ลง
องค์ลง
มันเริ่ม เริ่มองค์ลงแล้วใช่มันก็เลยรู้สึกว่าอินค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนต้องต้องไปชมจริงๆค่ะมันดีมากจริงๆค่ะใช
อื้อหือโปรยขนาดนี้แล้วนะฮะ
่
ต้องซื้อตั๋วล่วงหน้าเลยนะครับ องค์แอสทริกลงแล้ว องค์ฮิกอัพลงไหมครับภูวินครับ
ก็กว่าจะลงก็ใช้เวลาเหมือนกันครับผม
<laughs> เข้าใจเลย
ก็ ก็เอ่อก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าอาจจะเคยพากย์เกมมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่เคยพากย์หนัง แล้วก็โดยเฉพาะภาษาไทยก็ไม่เคยพากย์เป็นภาษาไทยเหมือนกันครับผมก็
เออ
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันก็เอ่อก็ถามว่าเราได้ใช้ skill ที่เราใช้ในงานของเราไหมซึ่งเป็นการแสดงกับการร้องเพลงเราก็ได้ใช้นะ อย่างเช่นเอ่อเอ่อก่อนที่จะไปพากย์เสียงทุกวันก็มีการ warm เสียงมีการนู่นนี่นั่นพยายามเอ่อ train เสียงออกมาแล้วก็เอ่อพออยู่ในห้องอัดเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าเราก็มี background การแสดงเราก็แสดงในนั้นเลย แต่ว่ามันก็จะมีความยากของมันก็คือว่าพอมันเป็นการพากย์หนังเนี่ยเอ่อมันเป็นการพากย์ทับที่คนมันแสดงมาแล้ว
ครับ โอ้โห
เราก็จะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าเราเนี่ยถนัดในการแสดงในสิ่งที่เราตีความไม่ใช่แสดงตามคนอื่นดังนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องปรับกันเยอะนิดนึง
อืม
แล้วก็อีกอันหนึงที่ยากมากๆเลยคือเรื่องการใช้เสียง เพราะว่าเอ่อทำยังไงให้คนจำไม่ได้ว่าเป็นเสียงเรา
โอ
แล้วก็การเปลี่ยนโทนเสียงก็ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเอ่อหนึ่งในปัญหาที่เจอระหว่างการพากย์ก็คือว่าพอพากย์ไปเรื่อยๆแล้วเสียงบางครั้งมันสวิชกลับมาเป็นเสียงเราเอง
้ โอ้ครับ
ก็ ก็จะเป็นเป็นหนึ่งในอุปสรรคแล้วกันที่เราต้องค่อยๆ work แล้วค่อยๆ ปรับกับมัน แต่พอเอ่ออย่างที่พี่สยามโมพูด พอเราเริ่มองค์ลงแล้ว พอเราเริ่มเข้าที่แล้วก็
เจอจุดแล้ว
เจอจุดที่มันไปได้แล้วมันก็ไปได้ค่อนข้างง่ายครับผม
โอ้โหคำถามสบายๆกันบ้างดีกว่า ในเรื่องเรารู้อยู่แล้วว่าฮิกอัพเนี่ยสนิทกับเพื่อนสนิทของเขาคือเจ้าเขี้ยวกุดนะฮะ ถ้าเกิดว่าภูวินสามารถมีมังกรคู่ใจได้ อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยง
มังกรสัตว์เลี้ยงแปลก
<laughs> เธอเธออย่าเพิ่งรีบกรี๊ด
แปลก
<laughs> เป็นมังกรเป็นสัตว์เลี้ยง ถ้ามันเกิดขึ้นจริงได้ในกรุงเทพนะ คุณอยาก train ให้เขาทำอะไร
ๆโอ้ถ้าอยาก train เหรอครับผม ผมอยากจะ train ให้เขาเอ่อบินไปได้ทุกที่ครับด้วยความไวแสง
อ่า โอ้
ให้แบบเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะว่าเออแค่วันนี้มาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ติดมากแล้ว
<laughs>
ขับมาก็เป็นชั่วโมงแล้ว
ครับ
ถ้ามีมังกรสักตัวแบบเหาะมาได้เอ้ยบินมาได้เนาะมาจอดอยู่แบบข้างหน้าเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าข้างบนเซ็นทรัลเวิลด์ก็น่าจะดีเหมือนกัน ก็ฝ่ารถติดได้หรือว่าเอ่อผมทำงานแถวอโศกอย่างเงี้ยแยกอโศกนี่ก็คือมหากาพย์รถติดเหมือนกัน
เออ
ก็น่าจะบินไปทุกที่ครับผม
โอ้ดีจังเลยอ่ะบทบาทที่เราพากย์เนี่ยเขาเป็นไวกิ้งสาวเนาะ
ค่ะ
ถ้าคุณสามารถเป็นไวกิ้งสาวได้หนึ่งวันคุณจะทำอะไร
อ่า เอาแบบว่าณปัจจุบันใช่ไหมสมมุติว่าเป็นไวกิ้งจริงๆนะตอนนี้
ตอนนี้เลย อืม
ก็คงจะออกทะเลใช่ตาก
โอ้
โอ
แดดตากลม้เออต้องออกทะเลแล้วก็ไปร่ำเรียนวิชาการปราบมังกร
อ่
ว้า
ใช่ค่ะแล้วก็
า
ว
ตอนเย็นอาจจะแบบแวะสังสรรค์กับเพื่อนๆชาวไวกิ้ง
แวะแวะสังสรรค์
แวะสังสรรค์อาจจะแบบว่าร้องเพลงเฮฮาปะทึงทึงปะเทงเทง
อ่า
<laughs>
ใช่และที่สำคัญที่สุดฉันจะเป็น content creator สายไวกิ้ง
โอ้โห คุณนี่อยู่ในสายเลือดจริงๆ
เออ
นะเออ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้นะฮะ เพิ่งรู้ว่าไวกิ้งมีสามชาติป้าจิงเทงป้าจิงเทงได้ด้วย
ใช่ค่ะเป็น
นะฮะ
ดนตรีชนเผ่าค่ะใช่
<laughs> ไหนๆทั้งสองคนก็อยู่กับเราแล้วครับขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนิดนึง
ครับ
เล่นเกมกันหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
อ่า
โอเค อุปกรณ์เชิญเลยครับ
มีอุปกรณ์
พอแล้วเหรอ
ผมผมคิดว่าผมพอรู้ เพราะว่าเคยต้องเอ่อในหนังเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่ครับต้องมานั่งไล่อ่านชื่อมังกรแต่ละตัว
ครับ
ถ้าสีแดงอย่างนี้ผมว่าเพลิงพิฆาตป่ะครับ
คุณเก่งมากเพลิงพิฆาตถูกต้องครับ
จริงป่ะใช่ไหม เอ๊
ผมไม่ต้องทำอะไรเลย คุณภูวิน
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยหนึ่งเท่าแล้ว ในทางเกมครับ
เป็นยังไงคะ
ภาพต่อไปจะเป็นผลการตัดสิน
ไป
ว่าใครจะได้บ้านได้รถจากเกมนี้ไป
จริงเหรอคะอันนี้แจกจริงใช่ไหมคะ
วิจริงเหรอครับเอานะครับเอาจริงนะครับผม
<laughs> แซวแซว
อ๋อ
คือภาพตัดสินครับ แต่ตอนนี้ take turn มาที่สยามโมก่อนเป็นตาคุณที่จะเลือกเปิดหนึ่งหมายเลขครับ
ครับ
เบอร์อะไรครับ
ค่ะ ขอเป็นเบอร์หกค่ะ
เบอร์หกเชิญครับ มาเลย ว้าว นี่เหมือนส่วนไหนของภาพเนี่ย
โอ้
อุ้ยมีเสียงกระซิบอีกแล้ว
มีเสียงกระซิบ
หนูมันค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเห็นความลำตัวลำตัว
อ๋อ นี่คือลำตัวเหรอฮะ
คิดว่าค่ะ
น่าจะเป็นลำตัวด้านนี้นะ
ใช่คิดว่าเป็นลำตัว
แท้จริง
อ่า
มังกรซิปสองหัวถูกต้องครับ
เย้ รอรับบ้านแล้วก็รถเลยใช่ไหมคะ
บ้านและรถนะฮะ บ้านและรถที่ว่านี้ สิ่งที่ผู้ชนะของเราได้คือความภาคภูมิใจครับผมปรบมือให้กับเธอหน่อยครับสยาโมครับ
ขอบคุณค่ะ
เล่นกันสนุกสนุกๆนะ
ใช
ครับผม
่
มาพิสูจน์ว่าทั้งสองคนเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ How to Train Your Dragon จริงหรือเปล่า ซึ่งจริงล่วงหน้า อยากจะได้ดู How to Train Your Dragon แล้วนะครับ ฝากสักนิดนึงสยาโมครับเชิญเลยครับ
ค่ะ แฟนคลับภูวิน หรือว่าแฟนคลับสยาโมนะคะ ก็เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เอ่อจากแอนิเมชันในตำนาน มาเป็น live action แห่งปีที่เราเชื่อว่าทุกคนจะต้องคิดถึงเจ้าเขี้ยวกุดใน moment สมัยก่อนที่เราเคยดูเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมา แล้วก็โดยเฉพาะครั้งนี้เป็นผลงานการพากย์ไทยครั้งแรกของสยาโมแล้วก็ภูวิน ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะคะ กระจายข่าว แล้วก็ support เราทั้งสองคนรวมถึง How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรด้วยค่ะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจขอบคุณสยาโมมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆ นะครับ
ครับผมก็หนังเรื่อง How to Train Your Dragon นะครับผมรับรองว่าเอ่อไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้แอบพูดได้เพราะว่าพอพอเห็นกันมาแล้วตอนพากย์เนาะ
ครับ
ก็นอกจากที่ว่าเอ่อเขาทำมาเป็น live action แล้วเนี่ยผู้กำกับก็เป็นคนเดิมจากตอนแอนิเมชันก็คือ
อืม
Dean DeBlois แล้วก็ได้ทั้ง
ว้าว
Gerard Butler ที่ให้เสียงกับ Stoick ในตอนแอนิเมชันมาเล่นเป็น Stoick ในภาคนี้อีก แล้วก็เอ่อทั้งตัว Mason Thames เองและ Nico Parker เนี่ยก็บอกเลยว่าเหมาะสุดๆนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะดูเป็นซาวด์แทร็กหรือดูเป็นพากย์ไทยนะครับผมก็แล้วแต่ตามใจชอบกันเลยนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้ในวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
และเราจะไม่พลาดแน่นอนไวกิ้งพิชิตมังกร โดยเฉพาะเสียงของสยาโมและภูวิน
ขอบคุณ
สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ย้ำนะฮะ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ ตอนนี้อยู่ที่ เอส เอฟ ขึ้นไปจองตั๋วล่วงหน้ากันก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำเข้าสู่การถ่ายภาพนะ ทั้งสองคนอยู่กับเราบนเวทีนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ How to Train Your Dragon Live Action Form ยักษ์นะฮะนี่คือภาพยนตร์
กับภูวินสลับที่กันนิดนึงครับ
แอคชั่นแฟนตาซีที่หลายคนรอคอยครับ กับเรื่องราวระดับตำนานนะฮะของชนเผ่ามนุษย์ และก็ชนเผ่ามังกรนะครับ จากเรื่องราวที่เชื่อมต่อไปด้วยความรักและความหวังดีของฮิกอัพกับเจ้า Toothless หรือว่าเจ้าเขี้ยวกุดนี่เอง เชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยนะครับชมพร้อมกันทั่วประเทศ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ภูวินและก็สยาโมนะฮะผู้พากย์เสียงภาษาไทยให้กับ How to Train Your Dragon ยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ ต้องบอกว่าแฟนๆก็น่ารักมากๆ มารอกันตั้งแต่เช้าเลย และเชื่อนะครับว่าหลายคนก็จองตั๋วล่วงหน้านะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โพสต์ของเรานี้นะ ไปในทุกช่องทางเลยนะครับ น่ารักที่สุดเลย จะเป็นฮิกอัพและแอสตริดในดวงใจแน่นอนนะฮะ เวอร์ชันเสียงภาษาไทย เวอร์ชันภาษาอังกฤษ แนะนำให้ดูทั้งสองเวอร์ชันฟินที่สุดเชิญกล้องกลางได้เลยนะครับ เราจะถ่ายด้วยกันทั้งหมด สี่ช็อตด้วยกันครับ นี่คือช็อตที่หนึ่งครับ เมื่อสักครู่นี้ได้แสดงให้เห็นประเทศไทยจำกัด ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านครับ ซึ่งคุณศิรวิทย์นะครับจะได้ให้ นี่คือเวอร์ชั่นคนแสดง เป็นภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีสุดยิ่งใหญ่จาก DreamWorks Animation ครับ จะพาทุกคนทะยานสู่เกาะเบิร์กนะฮะ ดินแดนแห่งไวกิ้งผู้กล้ากับมังกรเพลิง ผ่านเรื่องราวของเฮก้าเป็นการเขียนตำนานบทใหม่นะครับ จากสงครามสู่มิตรภาพ นี่คือช็อตที่สองของเราครับ หลายคนรอเลยนะฮะ ภาพยนตร์ live action จาก DreamWorks Animation และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานการกำกับของ Dean DeBlois นะครับ ชื่อคนนี้การันตีแล้ว ครั้งนี้นะฮะท่านผู้บริหารของเราครับ คุณศิรวิทย์มีเซอร์ไพรส์ครับ มอบเป็นครอบครัวน้องมังกรครับ รวมทุกสายพันธุ์เลย ให้กับทั้งสองท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งครับ น่ารักมากๆ หลายคนมองแล้วโอ้ย อยากจะจับจองเป็นเจ้าของบ้านจังเลยครอบครัวมังกรแบบนี้นะฮะ น่ารักด้วยแล้วก็ทรงพลังด้วยครับ เห็นไหมวันนี้ฟ้าเปิดจริงๆที่สามครับ และแน่นอนนะครับว่าเราได้จัดเป็น Thailand Gala Premiere ได้ยิ่งใหญ่แบบนี้ต้องขอขอบคุณ Central World ครับ กลางใจเมืองเลยนะครับเรียนเชิญเพิ่มเติมครับ คุณพิมพ์สิริทองร่มโพ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชน ขอเสียงกรี๊ดให้ เอส เอฟ หน่อยครับ ยอดเยี่ยม เรียนเชิญกล้องกลางนะครับ เสียงกรี๊ดเป็นเอ็ดมิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ สาม วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเพื่อได้ที่นั่งที่ดีที่สุดแนะนำในการซื้อตั๋วภาพยนตร์ล่วงหน้านะครับ ยังอยู่กันช็อตที่สามนะครับ เหลืออีกหนึ่งช็อตครับ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนที่กล้องกลางได้เลยนะครับ มิตรภาพที่งดงามที่เกาะเบิร์กแห่งนี้ ผู้กำกับก็เก่งทีมงาน ซี จี ไอ ก็ระดับโลก พร้อมด้วยสยาโม สยาภาสิงห์ชู และก็ภูวิน ตั้งให้คุณถูกใจมากกว่าที่เคยครับ นะครับ How to Train ครับ สำหรับ How to Train Your Dragon นะครับ กลับมาอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยครับ ภายใต้การกำกับของดีนเดอบลัวนะฮะผู้สร้างสรรค์ต้นฉบับแอนิเมชันระดับตำนานหลายเรื่องเลยทีเดียวครับ รวมถึงทีมผู้สร้างนะฮะที่เนรมิตโลกแห่งมังกรออกมาอย่างเหนือจริง วันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะฮะคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์ทาง เอส เอฟ Cinema ทุกช่องทางเลยนะครับ อย่าลืมนะฮะ ไปซื้อตั๋วล่วงหน้าและ สิบเอ็ด มิถุนายนเจอกันทั่วประเทศกับ How to Train Your Dragon Live Action นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทางไลฟ์สำหรับของเราในวันนี้นะฮะ How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรรอบพิเศษนะครับ สามารถเข้ารับชมภาพยนตร์ตามหน้าตั๋วของท่านได้เลย ภาพยนตร์เริ่มฉายเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ แฟนๆ อย่าลืมติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะ How to Train Your Dragon ที เอช และอภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร สอง แฮชแท็กฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ขอบคุณภูวินและสยาโมนะครับ วันนี้ผมอาร์มกรกันหมดหน้าที่ How to Train Your Dragon นี่เป็นภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ครับ เหนือโลกจินตนาการ สิบห้า ปีที่หลายคนรอคอย
ขอตรงนี้ก่อนได้ไหม โห หล่อมาก โอ้ย โอ้ยโห วิน โอ้ย
แอบดูว่าข้อไหนดีสุดคะ ตอนนี้ก็จะไม่เห็นเออ ตรงกลางตรงกลาง
มาหน้างานแต่อยู่เหมือนหน้าจอ ดูของคนอื่นไปก่อนนะ
พี่ยังเก่งได้ไงไม่เป็นไรหนูตัวน้อย
พับพี่พลอยไม่ต้องสนใจ
พลอยเสียงดังไม่เป็นไร
เออเนาะ เขาบอกว่าถ้าพอมาก็ไปแจกตังค์ ใครใครแจกตังค์
แจกตังค์เดี๋ยวไปรีด้วย
วันนี้ทุกคน
สามชั่วโมงก็คุ้มแล้ว
มีเด็กๆนะ
ปอนลงอะไรเนี่ย อ้าว นึกว่าปอนแต่ไม่ใช่ปอนด้วย ดู แล้วใส่ตังหูเหมือนกันอีก เขาไม่เซ็ต เฮ้ยอยู่ไหนอะน้องค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ หันหันหันมาให้แม่สบายใจ
เออ
ภูวินหันมาให้แม่สบายใจ
วิดีโอ
ภูวินหันมาให้แม่สบายใจลูก
เออ ว้ายบังลูกบังบังหมดเลยลูกเอ้ย
โห หล่อมาก โอ้ย
เราก็คือตกใจตาม
โห วิน โอ้ย
แอบดูว่าช่อไหนดีสุดคะ
โอ้โห ว้าย ว้ายฟังเหมือนเดิม แล้ว ไม่เห็นไม่เห็นอีกแล้ว เอ้ยมันไปทางนู้นแล้วป่ะ โอ้ my god โอ้ my god ถ้าสูงกว่านี้ก็คือเปรตแล้ว
But baby you look so shy มากแต่ ชายไหนไม่รู้นะไม่เห็นเหมือนกัน
เห็นแล้วเห็นอีก
งานแล้วเนี่ย